สวัสดีครับพบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีงานส่งมาจากเพื่อนสมาชิกนะครับ เป็น Lenovo B สี่ห้าศูนย์ นะครับ ในใบแจ้งมาว่าอาการเปิดไม่ติดนะครับ จะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่าจ่ายไฟเข้านะครับ กระแส standby นะครับ ผมจะกด on นะครับ อ่ากด on แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวแกะเครื่องแล้วมาดูกันครับ อ่าครับ ก่อนอื่นเราจะมา flash BIOS กันก่อนนะครับ ก่อนจะไปทำอย่างอื่นก็ลอง flash BIOS ดูก่อนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อันนี้ อ่าเดี๋ยวลอง flash BIOS ดูก่อนนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ อ่าครับ หลังจาก flash BIOS เราจะมาลอง on กันดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นภาพไหมนะครับ อ่าอาการเปิดไม่ติดนะครับ ผม flash BIOS ไปแล้ว อ่า on แล้วนะครับ เริ่มกินกระแสแล้วนะครับหนึ่งกว่าแล้วนะครับ อ่า ขึ้นภาพแล้วครับ อ่า เดี๋ยวลองประกอบใส่เครื่อง test ดูนะครับ ว่าโอเคไหมนะครับ เอ่อ ตัวเนี้ย เอ่อ B สี่ห้าศูนย์ นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ flash BIOS นะครับ ก็ขึ้นภาพนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เครื่องแล้วลอง test ดูอีกทีครับ อ่า ตอนนี้ประกอบแล้ว test run Windows แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับ ตัว Lenovo B สี่ห้าศูนย์ นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ